เนี่ย
บัว
เอาเร็วๆเร็วๆฟ้าวย่างบักอ้วน ย่างไปมึงก็คานนั่นแหละ
ขึ้นมาบัดนี้
ยากนี่
นี่คือหน้าตาฮวกจ้าพี่น้องฮวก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  ให้มาย่าง หน้าตาจั่งซี้ก็หากินเป็นอยู่เด้อ มื้อนี้เบิ่งชุดสอนฮวกว่ากูละเงิด